ผม เอ้า ยังไงพี่เสือ โดดมาอย่างนี้ก็สวยสิครับผม สวยครับผม วายมาอย่างนี้สวยครับผม ผมชอบจริงวายมาอย่างนี้ ได้เงินรางวัลก้อนโต สวัสดีครับผมวันนี้มาพบกับช่องเพนด้าป๋าปั่นนะครับผมคลิปนี้ทำมาเพื่อความสนุกความบันเทิงเท่านั้นนะครับ เด็กที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปีเนี่ยควรมีผู้ใหญ่ให้คำแนะนำนะครับผมวันนี้เนี่ยผมจะมาเล่นเกม Fortune Tiger ครับผมหรือเสือแห่งโชคลาภหรือพยัคฆ์นะครับผม วันนี้นะครับผมเรามาเริ่มเล่นเกมกันได้เลยนะครับผม ผมจะมาทำคลิปนี้ต่อจาก EP 1 นะครับผมที่ว่าเล่นมันไม่แตกนะครับผมก็เลยย้าย มาเล่นเวลานะครับผม ย้ายมา เล่นตอนนี้เนี่ยเวลาสักประมาณเที่ยงคืนนะครับผมเที่ยงคืนนะครับผมจากผมเล่นบ่าย 2นะ ผมก็จะ step เดิมเลยนะครับผมเล่น bet 10 บาทนะครับผม ดูซิว่าตอนเที่ยงคืนเนี่ยกับเกมนี้เนี่ยมันจะแตกให้เราดีมากน้อยสักแค่ไหนนะครับผมเราจะมาลุ้นกันเลยนะครับ วัดใจไปเลย50หมุนครับผมเหมือนเดิมครับผม step เดิม เหมือนตอนบ่าย 2นะครับผมว่าวันนี้เนี่ยเราจะได้ไหมนะครับผมตอนเที่ยงคืนนะเรามาลุ้นกันเลยนะครับผมว่า พี่เสือของเราจะใจดีไหมหรือว่าพี่เสือของเราจะใจร้ายนะครับผม ตองมาอย่างนี้ มันแค่ผ่านไปเฉยๆนะครับผม อารมณ์เดียวกันหรือเปล่าผมไม่ทราบนะพี่เสือของเรานะครับผม ได้แต่วายนะครับผมแหม ว่าต่อไม่มานะ พี่เสือเอ้ยอารมณ์เดียวกันเลยหรือเปล่าพี่เสือ จะ200แล้วนะพี่เสือ200แล้วนะ เหลืออีก32หมุน31หมุนสุดท้ายครับผม วัดใจกันไปเลยครับผม50หมุนตรงนี้นะ ครับผม มันมาเข้าก็คือเข้านะครับผมมันไม่เข้าก็คือวันนี้ก็คือดวงไม่ดีนะครับผม นี้เล่นมา2รอบโดนเป็นพันแล้วนะครับผม ถ้าไม่เข้าก็ไม่เป็นไรนะครับผมเดี๋ยวหาจังหวะ วันอื่นมาเล่นกันใหม่นะครับผมEP นี้คือเป็น EP 2นะครับผมที่มันไม่เข้าให้นะครับผมเอ้า ยังไงพี่เสือโดดมาอย่างนี้ก็สวยสิครับผมสวยครับผม วายมาอย่างนี้สวยครับผม ผมชอบจริงวายมาอย่างนี้ ได้เงินรางวัลก้อนโตนะครับผม เมื่อตอนบ่ายมันเล่นไม่ได้นะผมมาเล่นตอนเที่ยงคืนนะครับผม อยู่ๆมันเข้าให้มันก็เข้าให้อย่างนี้นะครับผมเข้าให้ดื้อๆอย่างนี้นะครับผม เป็นยังไงครับผมรางวัล super mega เข้ามานะครับผม มา สวยๆครับผมแหม เราได้มา1,000นะ ครับผม เหลืออีก19หมุนสุดท้ายครับผม จบ19หมุน18หมุนตรงนี้นะครับผม ผมก็จะกลับไปนอนแล้วนะครับผมเดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาเล่นกันใหม่ครับผมกับเกมนี้นะครับผม Fortune Tiger จากค่าย PG Slot เท่านั้นนะครับผม ว่าเล่นเว็บไหนไปตามเล่นกันได้เลยนะครับผม มันไม่เข้าให้นะผมเข้าให้แค่รอบเดียวเท่านั้นนะครับผม ปรับเปลี่ยนเวลาการเล่นนะครับผมกับทุน500เท่านั้นนะครับผม เมื่อตอนบ่าย2นี่โดนไปแล้วครับผม500พอตอนเที่ยงคืนมาเนี่ยได้กลับคืนมาเท่าทุนนะครับผม เท่าทุนนะครับผมกับ1,000เนี่ยครับ เรามาวัดใจกันดูนะครับ จริงๆด้วยครับผมวันนี้นะครับผมเล่นมา2รอบนะครับผมนี้รอบที่2เนี่ย ผมเท่าทุนนะครับผมกับเกมนี้เนี่ย Fortune Tiger นะครับผมจากค่าย PG Slot นะครับ ผมแนะนำนะครับผมเล่นเว็บนี้อยู่นะเว็บ Euro168 อยู่นะครับผมสำหรับใครเนี่ย ใจก็ตามกันเข้าไปเล่นกันได้เลยนะครับผม เกมนี้นะครับผม สำหรับวันนี้นะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง เพนด้าป๋าปั่นด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้เนี่ยผมต้องลาไปก่อนนะครับผม ง่วงนอนมากเลยนะครับ ต้องลาไปแล้วนะครับสวัสดีครับ